สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์ ดินแดนน้ำแข็งกับช่อง YouTube แอว่าไอซ์แลนด์นะคะ วันนี้ว่าจะพาเพื่อนๆไปโรงพยาบาลค่ะ แต่ว่ามีคิวที่หมอนัดให้ว่าไปตรวจมะเร็งเต้านมนะคะ นี่ค่ะ มาถึงเราก็ต้องมาจ่ายเงินนะคะ ค่าที่จอดรถ ไอ้เสาดำๆเนี่ยนะคะ เป็นค่าที่จอดรถค่ะ เราต้องจ่ายนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่จ่ายแล้วมันจะมีคนมาตรวจแล้วเขาจะเสียค่าปรับแพงมากนะคะ แพงกว่าที่เราจะต้องเสียตังค่าจอดรถอีกหลายเท่านะคะ นี่ค่ะ ตึกก็เงียบๆนะคะ เขานัดมาไม่ต้องเวลาตรงกันนะคะ เข้ามาก็จะต้อง อันนี้เป็นในห้องที่ว่าจะต้องถอดเสื้อนะคะ มีแค่นี้ค่ะ ทรัพย์สมบัติเขามีแค่นี้ เจลแอลกอฮอล์ทามือแล้วก็หน้ากากอนามัย อันนี้จะเป็นประตูห้องที่เราอยู่ข้างในคนเดียวนะคะ ถอดเสื้อรอให้หมอมาเรียกเราเข้าไปเอ็กซเรย์นะคะ ป้ายสีแดงแสดงว่าหมอยังไม่ว่างนะคะ เครื่องเอ็กซเรย์ยังไม่ว่าง ต้องรอก่อนนะคะ ดูค่ะ สะอาดนะคะ ที่โรงพยาบาลเขาดูแลประชาชนดีค่ะ เราสามารถไปเบิกค่าบริการได้นะคะ อันนี้เป็นชั้นที่ว่าจะต้องเข้ามานะคะ นี่ อันนี้เป็นทางเข้านะคะ เป็นทางเข้าไปนะคะ เงียบๆนะคะ สะอาดสะอาด ไฟสีเขียวนะคะ ไฟสีเขียวนี่เป็นห้องว่างเข้าไปได้เลย ส่วนไฟสีแดงนี่หมอยังตรวจไม่เสร็จนะคะ ต้องรอ ถ้าเข้าไปแล้วก็ต้องรอค่ะ ต้องรออีกพักหนึ่ง แล้วเดี๋ยวหมอเขาจะมาเปิดประตูเชิญเราเข้าไปตรวจนะคะ อันนี้ว่าจะให้เพื่อนดูนะคะ เส้นสีดำนี่นะคะ เส้นสีดำหน้าลิฟต์นะคะ ตรงนี้เป็นลิฟต์ชั้น2 เส้นสีดำสังเกตนะคะ นี่นะคะ จะเป็นเส้นนี้ค่ะ ลายทางนี้นะคะ นี่ลายทางตามเส้นเลยนะคะ มีใครรู้บ้างคะว่าเส้นนี้เขาใช้ทำอะไร นี่ค่ะ เดินมาถึงจุดตรงนี้นะคะ เป็นจุดๆๆๆนี้นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นจุดที่คนที่เขาพิการทางสายตานะคะ จะใช้สัญลักษณ์นี่นะคะ ให้เราระวังนะคะ ระวังว่าข้างล่างนี้เป็นบันได อันนี้เป็นจุดเขาเรียกว่าอักษรเบรลของผู้พิการทางสายตานะคะ เขาจะรู้เลย พอมาอยู่นี้ปุ๊บเขาจะหยุด แล้วก็ลงบันไดมาอย่างนี้นะคะ แต่ว่าขึ้นไปชั้น3นะคะ ก็เลยขี้เกียจขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์นะคะ ก็เลยเดินขึ้นบันได ลงบันได นี่ค่ะ มีเส้นๆอย่างนี้เห็นไหมคะ เส้นๆอีกแล้ว เส้นๆมา ตรงเส้นหน้าลิฟต์ไม่ต้องลงบันได เขาก็จะไม่มีตุ่มๆนะคะ ให้เราระวัง นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นเหมือนกันนี่ เส้นเหมือนกัน เป็นทางแยกเข้าไปนะคะ แล้วแต่เราจะแยกทางไหน เป็นเส้น คนที่เขาใช้ไม้เท้า ที่คำทางเดินที่มองไม่เห็นทางนะคะ เขาก็จะรู้สัญลักษณ์ของมันก็คือเป็นเส้นนูนๆนะคะ เป็นเส้นนูนๆขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ เขาใช้รองเท้า แต่ว่าลองขึ้นไปยืนตรงนี้ไปเดินตรงนี้นะคะ มันจะเป็นแบบนูนๆขึ้นมานะคะ ถ้าเราใส่รองเท้าเราจะรู้สึกว่าโอเคตรงนี้นะ เราต้องเดินตามนี้นะ ถ้าเรามองไม่เห็นนะคะ นี่ค่ะ
Nei, til starfsmenn, já.
นะคะ ขีดๆนี่นะคะ คือเส้นนูนๆสำหรับผู้พิการทางสายตานะคะ คือตาบอดมองไม่เห็น ใช้ไม้เท้าแล้วเดินมาสัมผัสได้จะรู้เลยว่ามันนูนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าทางออกนะคะ ไม่เป็นสัญลักษณ์เหมือนจุดเหมือนเมื่อกี้นะคะ ที่ลงบันได ตอนลงบันไดนั้นเป็นจุดๆ ตอนนี้เป็นแค่ขีดๆนะคะ อันนี้ว่าก็เสร็จนะคะ เราก็จะต้องเดินมาตรงนี้ค่ะ ที่จอดรถ ว่าจอดรถไว้ที่หลังโบสถ์นะคะ อันนี้เป็นโบสถ์ใหญ่นะคะ โบสถ์ใหญ่ คนไทยเขาจะเรียกว่าโบสถ์ใหญ่นะคะ มันสูงประมาณ 70 กว่าเมตรนะคะ ข้างบนนี้จะมีจุดชมวิวนะคะ จุดชมวิวที่จะมองเห็นรอบๆเมืองหลวงเลย แต่ว่าต้องเสียตังค่าขึ้นลิฟต์ขึ้นไปดูข้างบนนะคะ เห็นหน้าต่างข้างบนไหมคะนะคะ หน้าต่างข้างบนนั้นน่ะ เราสามารถขึ้นไปดูได้ แต่ว่าเสียเงินไม่ว่านะคะ แต่มันรอคิวนานนะคะ เพราะว่าลิฟต์มันมีแค่อันเดียว แล้วคนมันเยอะ เสียเวลายืนรอนะคะ สมัยก่อนนี่เราเดินขึ้นเดินลงแบบไม่มีใครแบบต้องการขึ้นไปดูเลยนะคะ เดี๋ยวนี้นักท่องเที่ยวเขามาเยอะค่ะ ต้องรอคิวนานกว่าจะได้ขึ้น ยิ่งถ้าวันไหนมาโชคไม่ดีไปเจอคณะทัวร์นะคะ โอ้โห เจอคณะทัวร์ ถ้าเจอรถทัวร์คันเดียวก็ไม่ว่า ถ้าเจอรถทัวร์3คันจอดนี่เราไม่ต้องจอดรถเลยค่ะ เราขับผ่านไปเลย คือมันไม่ได้ขึ้นแน่ๆ ทัวร์เต็มนะคะ อันนั้นก็จะเป็นหอระฆังของโรงเรียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนนะคะนี่ อันนี้เป็นโรงเรียน รอบๆโบสถ์จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ฝั่งทางนู้น ทางนู้นก็จะเป็นโบสถ์อีกอันหนึ่ง โบสถ์เล็กนะคะ ใบไม้ไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นฤดูที่ฤดูหนาวแล้ว ใบไม้มันไม่ทนทานถึงขนาดที่จะต้องอยู่ในฤดูหนาวนะคะ มันร่วงหมดแล้วเหลือแต่ต้นนะคะ ดูตึกสีดำนี้นะคะ อันนี้บ้านเพื่อนนะว่ามีนะคะสองครอบครัว มีสองครอบครัวอยู่ที่ตึกสีดำนี้ เป็นครอบครัวคนไทยนะคะ อยู่ตรงนี้เลย อยู่ในเมืองเลย นี่ค่ะ บรรยากาศวันนี้ไม่มีแดดนะคะ เพราะว่าหมอกลงแล้วก็ฝนและก็ลมนะคะ ลมพัดฝนตก อันนี้คือโรงพยาบาลนะคะ นี่ แค่นี้ค่ะ ตึกตรงนี้มีแค่นี้ ขับรถไปอีกหน่อยนึงจะเจอโรงพยาบาลใหญ่ อันนี้แค่เป็นสถานที่ตรวจนะคะ เป็นห้องตรวจ มีแผนกสายตา แผนกตรวจมะเร็งเต้านม มีแผนกตรวจเบาหวานนะคะ มีหลายแผนกอยู่ในตึกนี้ค่ะ นี่ค่ะว่าจอดรถไว้ตรงนี้นะคะ ก็ต้องรอนะคะ รอแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ ได้เวลาก็มาดูแบบนานๆทีนะคะ ที่ว่าจะเข้าเมืองเพราะว่ามันหาที่จอดรถยาก ถ้าไม่มีธุระ แต่ว่าไม่ชอบมาในเมืองเลยนะคะ เสียตังค่าจอดรถแล้วต้องเดินอีก มันหนาวนะคะ ดูค่ะ อันนี้ดูความสวยงามของด้านหลังโบสถ์นะคะ ถ้าไปข้างหน้าโบสถ์ก็จะมีคนคลึกครื้นนะคะ คนก็จะเยอะกว่านี้ อันนี้หลังโบสถ์คนก็ไม่ค่อยนิยมเข้ามานะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะ อากาศที่ไอซ์แลนด์ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงนะคะ บ่ายโมงประมาณบ่ายโมงยี่สิบ บ่ายโมงครึ่ง ท้องฟ้าจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ไม่มีแดดนะคะ ไอซ์แลนด์จะต้องอยู่กับความแบบอึมครึมอย่างเงี้ยนะคะ แทนที่เราจะมีแดดสัก4ชั่วโมงต่อวันอย่างเงี้ย เราก็ไม่เจออะไรเลยนะคะ เราจะเจออย่างนี้ เพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูหนาวที่แบบอากาศที่ไม่พึงประสงค์อะค่ะ มันฝนตก มันเหลือเชื่อนะคะ มันน่าเหลือเชื่อมากที่ไอซ์แลนด์นะคะ ขั้วโลกเหนือ ตอนนี้นะคะ วันที่ 30 พฤศจิกา 30 November ไม่มี snow นะคะ ไม่มีหิมะตกนะคะ อยากให้เพื่อนๆดูนะคะ ภาวะโลกร้อนเนี่ย มันส่งผลถึงอากาศที่แบบรุนแรงนะคะ สำหรับแบบว่าคิดนะคะ เพราะว่าฤดูหนาวที่ไอซ์แลนด์จะต้องหนาวแล้วก็มีหิมะนะคะ แต่อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ไม่มีหิมะค่ะ อากาศก็มีแต่ฝนตกนะคะ ดูนะคะ อันนี้เป็นบริเวณหน้าโบสถ์นะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวแบบเดินขวักไขว่ไปมาอย่างเงี้ยค่ะ เราเป็นคนขับรถเราต้องระวังคนข้ามถนนนะคะ คนข้ามถนนเขาไม่สนใจเราหรอก เขาจะเดินข้าม เขาจะเล่นมือถือ ข้ามถนนเขาก็เดิน เขาไม่สนใจเรา เรามีหน้าที่ดูแลเขา ไม่ให้ชนเขานะคะ ถ้าเราชนคนเดินข้ามถนนนี้เราผิดมากนะ ผิดมากเลย เสียค่าปรับแล้วเสียคะแนนความประพฤติด้วยนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศในเมืองเลยนะคะนี่ ฝนตกค่ะ ฝนตก นักท่องเที่ยวก็จะบางตานะคะ เพราะว่าตอนนี้ตอนบ่ายกว่าๆ บ่ายโมงครึ่งนะคะ ถ้าตอนเย็นคนก็จะคึกคักนะคะ คนนักท่องเที่ยวก็จะกลับเข้าโรงแรม แต่ตอนนี้ยังเงียบๆอยู่นะคะ นี่ค่ะ เขาออกไปเที่ยวนอกเมืองกัน ใครมาเที่ยวตอนนี้ก็ผิดหวังนะคะ เพราะว่าไม่เจอหิมะ ไม่เจอหิมะเลย ถ้าเราไม่ได้เจอหิมะเลยนี่แสดงว่าเราจะไม่ได้เล่นรถ snowmobile ที่จะเข้าไปดูภูเขาน้ำแข็งนะคะ เพราะว่าเขาไม่กล้าเอารถ snowmobile ออกไป เพราะว่ากลัวหิมะถล่ม ข้างล่างมันเป็นน้ำนะคะ แต่ข้างบนมันอาจจะมีหิมะข้างบนเขานิดหน่อย แต่เขาคงไม่พาเราขึ้นไป เพราะว่ากลัวหิมะถล่มนะคะ กลัวอุบัติเหตุ สีดำนี่นะคะ สีดำนี่เป็นคุกนะคะ เป็นเรือนจำ มีแค่นี้ค่ะ เรือนจำมีแค่นี้ 2 ชั้น ชั้นบนก็อาจจะเป็นออฟฟิศ ข้างล่างก็เป็นออฟฟิศนะคะ ส่วนนั้นก็จะเป็นเรือนจำเก่านะคะ ตอนนี้ไม่ใช้แล้ว ครั้งแรกๆ ปีแรกๆที่ว่ามานะคะ น้าสาวบอกว่าเนี่ย ดูเนี่ยเรือนจำนะคะ เรือนจำของฝรั่งนะคะ ของฝรั่งไอซ์แลนด์นี่ เขาไม่ได้มีรั้วลวดหนามหรือว่าแบบอะไรนะคะ มีแค่เหมือนเมื่อกี้ที่เห็นนะคะ ก็คือแบบเหมือนจะเหมือนเรือนจำเปิดก็เปิดนะคะ เขาดูแลสิทธิมนุษยชนดีมากนะคะ ผู้ต้องขังแต่เป็นผู้ต้องขังที่มีสิทธิเสรีภาพนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเขตบ้าน100 ปีนะคะ นี่ค่ะ ใน downtown ส่วนมากบ้านก็อายุ100 ปีขึ้นไปนะคะ แต่เขาดูแลซ่อมแซมดี บ้านก็ต้องอยู่ในสภาพที่ดีนะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะ บ้านใครยิ่งซ่อมแบบซ่อมดีๆนะคะ บ้านเก่าอย่างเงี้ย ถ้าเป็นไม้เป็นปูนอย่างเงี้ยนะคะ ยิ่งขายได้ราคาดีนะคะ สีแดงนี่ยิ่งราคาดีเลย เพราะเป็นบ้านโบราณ ดูนะคะไอ้อย่างนี้ยิ่งโบราณ ถ้าบ้านโบราณยิ่งขายได้ราคานะคะ เพราะว่าที่ที่เขาสร้างเนี่ยมันแพง เพราะมันอยู่ในตัวเมืองเลยนะคะ ดูค่ะ รถไม่มีนะคะ ดูมีแค่คันเดียวที่สวนนะว่ามานะคะ เขาทำงานกันนะคะ คนที่อยู่บ้านแถวนี้เขาก็ไปทำงานกัน ร้านค้าไม่ต้องพูดถึงนะคะ วันนี้ขายไม่ได้แน่ๆ เพราะว่าฝนตกนะคะ ไม่มีใครมาเดินแบบอยากเดินทอดน่องช้อปปิ้ง หรือว่าอยากเดินทอดน่องมานั่งดื่มกาแฟอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่มีนะคะ ฝนตกนี่แบบลืมไปได้เลยนะคะ ว่าจะมีแบบคนที่รักคุณจริงๆ ถึงจะมาซื้อคุณในวันฝนตกหรือ snow ตกลมแรงนะคะ ไม่มีนะคะ ถนนก็จะเงียบๆอย่างนี้นะคะ ขับรถตรงนี้ได้แค่ความเร็ว 30 นะคะ ขับความเร็ว 30 เท่านั้น จะมีป้ายเตือนเราตลอดนะคะ ห้ามเกิน 30 เพราะว่ามันเป็นเขตชุมชนนะคะ สังเกตป้ายแดงนะคะ ป้ายแดงเป็นป้าย stop นะคะ ป้าย stop ต้องหยุดนะคะ ถ้าไม่หยุดนี่โดนปรับนะคะ ถ้าไม่หยุดจะโดนปรับแล้วก็ปรับแพงด้วยนะคะ ถ้าผิดซ้ำซากจะเจอปรับคะแนนความประพฤติอีกนะคะ ดูต้นไม้นะคะ ไม่มีใบนะคะ ต้นไม้ตายเรียบนะคะ ยกเว้นต้นสนที่ใบยังยืนต้นนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นแบบแค่กิ่งก้านเฉยๆ ที่รอนะคะ รอหลังปีใหม่เดี๋ยวมันเกิดใหม่นะคะ ดูนะคะ ไม่มีรถนะคะ ในถนนซอกๆ ซอยๆ แถวๆนี้นะคะ อันนี้มันจะสุดถนนแล้วนะคะนี่ สุดถนน แอวาก็เข้ามานะคะ ให้ดูนะคะ นี่ที่ว่าไปจ่ายตังค์ คลิปนี้ว่าจะต้องฝากไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ